โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Among Us นะครับผมนะ โอเคครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเล่นกับเพื่อนและ แนะนำระบบภายในเกมต่างๆนะครับผมนะ โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ โอเคครับ เมื่อเราเข้าเกมมาใช่ไหมครับ หน้าตาตัวเกมก็จะประมาณนี้เลยนะครับนะ ให้เรากดไปที่คำว่าออนไลน์นะครับผมนะ โอเคครับ เมื่อเรากด มาที่คำว่าออนไลน์เลยใช่ไหมครับ เราก็จะเจอหน้าตารูปแบบนี้เลยนะครับ เราก็จะมีคำว่า host public private นะครับผมนะ วิธีการสร้างห้องเล่นกับเพื่อนนะครับ ให้เราไปที่คำว่า host และไปที่คำว่า create game นะครับผมนะ โอเคครับ กดเข้าไปครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ เราจะมี map นะครับ map ก็คือด่านนะครับนะ จะมี 3 ด่านให้เราได้เลือกเล่นนะครับนะ 3 ด่านก็ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ละด่านนะครับ ภารกิจแล้วก็ map ในแผนที่ ของด่านนั้นๆก็จะแตกต่างกันไปนะครับผมนะโอเคครับ ในส่วนที่2นะครับ เป็นของ Imposter นะครับ ก็เป็น ในส่วนของฆาตกรนะครับ เราสามารถปรับฆาตกรได้ว่าจะให้มีฆาตกรในห้อง 1 คน 2 คน 3 คนนะครับผมนะโอเคครับ ส่วนฆาตกร 1 คนใช่ไหมครับ เราจะสามารถ มีผู้เล่นในห้องต่ำสุดได้แค่ 4 คน สูงสุดถึง 10 คนนะครับผมนะ ส่วน ฆาตกร 2 คน เราจะสามารถมีผู้เล่น player นะครับผมนะ ต่ำสุดได้ถึง 7 คนนะครับ สูงสุดก็ 10 คนเหมือนเดิมครับ ส่วน ฆาตกร 3 คน เราจะสามารถ มีผู้เล่น ได้ต่ำสุดแค่ 9 คนนะครับผมนะ ถึง 10 คนเหมือนเดิมครับ ก็ตามสถานการณ์นะครับ เราสามารถปรับฆาตกรปรับผู้เล่นตามสถานการณ์ตามเพื่อน หรือว่าคนที่เรามีอยู่ ให้เล่นได้ เลยนะครับผมนะ โอเคครับ หลังจากนั้นใช่ไหมครับ เมื่อ สมมติเราต้องการเป็นผู้เล่น 2 คน เป็นฆาตกร 2 คน และเราต้องการ player ในห้องประมาณ 10 คนนะครับ โอเคครับ ให้เรากดคำว่า confirm นะครับผมนะ กด confirm แล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เราก็จะได้ห้องสร้างเล่นกับเพื่อนแล้วนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะมีโค้ดข้างล่างนะครับ เราจะสามารถเอาโค้ดตัวนี้นะครับ ไปให้เพื่อนใส่เข้ามาเล่นกับเราได้นะครับ ก็คือในส่วนของตรงนี้เป็นการสร้างห้องเล่นกับเพื่อนนะครับ ส่วนคำว่า private ตรงนี้นะครับผมนะ private กับ public นะครับผมนะ private ก็คือว่าเป็นการปิดนะครับเล่นได้เฉพาะคนที่มีโค้ดของเราเท่านั้น นะครับ ส่วนในของ public นะครับ เราก็จะสามารถเปิดจอยให้คนที่ เล่นนะครับผมนะ เป็นออนไลน์นะครับ สามารถเข้ามาจอยห้องได้โดยไม่ต้องใส่โค้ดนะครับโอเคครับ เดี๋ยวผมจะใส่โค้ดในส่วนตรงนี้ อีก ID หนึ่งเข้ามาให้เพื่อนๆดูกันนะครับผมนะ โอเคครับผม ตอนนี้ก็นี่นะครับเป็นอีก ID หนึ่งของผมนะครับ ก็ได้ทำการเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับนะ ก็ส่วนของภายในเกมนะครับ เราจะสามารถเขาเรียกว่าปรับการ control ได้นะครับนะแบบเป็นแบบจอยสติ๊กหรือว่าจะเป็นแบบ touch นะครับผมนะ ก็แล้วแต่ตามความสะดวกของผู้เล่นแต่ละคนเลยนะครับนะ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ ก็ในส่วนอีกหนึ่งอย่างนะครับนะ เราจะสามารถเปลี่ยน custom ได้นะครับนะ ก็คือการแต่งตัวละครนั่นเองนะครับ นี่ครับ ก็เราจะสามารถเปลี่ยนสีตัวละครได้นะครับ เราสามารถแต่งแล้วก็ประมาณนี้เลยนะครับนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ ในส่วนของเมื่อกี้นะครับ เป็นการสร้างห้องเล่นกับเพื่อนนะครับนะ ก็ในส่วนของ Public ต่อใช่ไหมครับ friend game กดเข้าไปครับผม ตรงนี้นะครับจะเป็นการจอยกับเพื่อนร่วมโลกเลยนะครับ คนที่ออนไลน์นั่นเองนะครับนะ เราจะสามารถเลือกได้เหมือนกันครับ เลือก map นะครับ เราต้องการ map ไหนนะครับนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ จะสามารถเลือกฆาตกรได้เหมือนกันนะครับ ว่าเราอยากได้ฆาตกร2คน 3 คน 1 คนนะครับนะ ตรงนี้ก็เป็น Channel Chat นะครับ แนะนำให้กดเป็น English นะครับนะ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนในส่วนของที่ 3 private นะครับ นี่ก็คือโค้ดตรงนี้ที่ผมได้บอกเพื่อนๆไปณตอนต้นเกมนะครับว่าถ้าเรามีโค้ดใช่ไหมครับ เราจะสามารถนี่ครับผม เราจะสามารถกรอกโค้ดนะครับ แล้วก็เข้ามาเล่นในห้องที่เพื่อนสร้างไว้ได้นั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวผมจะกรอกให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับนะ ผมว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆกันนะครับนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ